สวัสดีครับสำหรับค่ายคุณธรรมนะครับประจำปีการศึกษานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะเป็น นะครับครั้งแรกที่เราห่างหายไปประมาณ หก ปี นะครับเราก็ได้นโยบายจากท่านผู้บริหารให้จัดค่ายคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อส่งเสริมให้กับนักศึกษาครั้งนี้ขึ้นก็จะเป็นนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสิบหก กับนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพัน นะครับหกสิบ กว่าท่าน วัตถุประสงค์ นะครับในการจัดค่ายนะครับก็เพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์นะครับที่กำหนดเอาไว้นะครับก็คือ
โอเคครับปรบมือให้กับทีมสีส้มด้วยนะครับ
นักศึกษาจะต้องมีการปลูกฝัง นะครับในด้านของ
ไม่ลองไม่เสี่ยงไม่เสียใจเมื่อชีวิต
คุณธรรมและจริยธรรมและที่สำคัญนะครับการจัดค่ายครั้งนี้มีการเพิ่มวัตถุประสงค์มา
หยุดยาเสพทุกคนนะฮะขอบคุณตัวแทนจากสีส้มด้วยนะครับ อ่ะเป็นคลิปต่อไปครับเป็นคลิปสุดท้ายนะครับคลิปสุดท้าย
ก็คือให้สอดคล้องกับ ใบประกอบวิชาชีพครูนะครับของสาขาคอบด้วยนะครับก็คือในเรื่องของ
คลิปที่ได้เปิดนะครับเตรียมตัวแทนไว้หนึ่งคนเพื่อรอรับรางวัลด้วยนะครับ
จิตอาสาและก็บำเพ็ญประโยชน์นะครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราได้ถามความเห็น
อีกคลิปสุดท้ายครับพร้อมแล้วเชิญครับ
นะครับจาก stakeholder หรือผู้มีส่วนได้เสีย นะครับในเรื่องของการจัดค่ายคุณธรรมจริยธรรมว่าต้องเป็นไปในแบบไหนหรือแนวทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยนะครับมีการประชาวิจารณ์ นะครับสำรวจก่อนการออกค่ายนะครับถามถึงความประสงค์นะครับของนักศึกษาที่จะมาร่วมโครงการนะครับนักศึกษาส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบนะครับมีความต้องการที่จะมาเข้าค่ายนอกสถานที่เพราะจะทำให้นักศึกษานะครับได้รับความรู้นะครับได้มากกว่าที่อยู่ที่มหาลัยให้นักศึกษามีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะครับและนักศึกษาได้มาอยู่ร่วมกันก็จะเป็นการละลายพฤติกรรมของนักศึกษาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญเพื่อเป็นการนะครับวางแผนในเรื่องของการประกันคุณภาพ เอส พี อี ซี นะครับวัตถุประสงค์ของโครงการก็ได้จัดให้สอดคล้องกับนโยบายของท่านคณบดีในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพื่อให้นักศึกษามีทักษะ soft skill นะครับรองรับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราจากดนตรีสากล
แล้ววันนี้เราจะมาบอกเล่าประสบการณ์ว่าเรามาที่ค่ายหัตถวุฒิสามวันสองคืนเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนและหลัง
อ่า
อ่ะ
ตั้งแต่มาตอนแรกความรู้สึกแรกผมที่เข้ามาถึงก็ รู้สึกแปลกใจได้แบบออกมาจากตัวเมืองบ้างอะไรเงี้ยมาเจอพวกธรรมชาติอะไรเงี้ยฮะก็
อืม
ค่อนข้างโอเคเลยแบบอากาศก็ดีพอสมควรเลยครับ
ผมว่าร้อนนะพี่
อะไรประมาณนี้ก็มันก็ดีประมาณนึงอะอ่ะประมาณนี้ครับ
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกสนุกดีครับที่ได้ออกมาอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาสามวันสองคืนครับได้พบกับเพื่อนต่างคณะแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนเพิ่มอีกหลายๆคนก็เป็นความรู้สึกที่สนุกมากครับ
สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่ากิจกรรมก็สนุกดีครับแต่ละกิจกรรมแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆต่างคณะด้วยครับ
สำหรับผมนะครับมันก็เหมือนกับการว่าได้มาเจอเพื่อนกลุ่มใหม่บ้างในกลุ่มได้เจอคนอื่นบ้างที่เราไม่เคยเจอหน้าหรือเจอหน้าแต่ไม่เคยทักทายกันก็ทำความรู้จักกันในกลุ่มครับผม
ของผมตอนที่มาถึงครั้งแรกมันทำให้ผมนึกถึงตอนเคยเรียนช่วงมัธยมปลายเลยครับ ว่าเออเราเคยมีกิจกรรมดีๆอะไรอย่างนี้ แล้วขึ้นมหาลัยมาก็ยังได้มีได้ทำอีก ได้เจอเพื่อนใหม่ที่ไม่ใช่เด็กดนตรีเลย ก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ที่เราพลาดไปเราอาจจะไม่ได้เจออีกแล้วครับโอเคก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมายนะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมสังคม แล้วก็การทำคลิปวิดีโอสนุกๆกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ได้ขนมแล้วก็ของรางวัลมาด้วยค่ะ
ค่ะก็ถ้าปีหน้ามีอีกก็อยากมาอีกค่ะ
พูดก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีขันชุ่ม มาจากสาขานิติศาสตร์ค่ะ อยู่ปีหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิญญดาจอมมาโทค่ะมาจากสาขาวิชานิติศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
ความรู้สึกก่อนที่จะมาค่ายนะคะ คือเราไม่คิดเลยว่าค่ายคุณธรรมจริยธรรมที่เราที่เราคิดคือตอนเราเรียนมัธยมอ่ะมันคือการเข้าไปเข้าค่ายนั่งสมาธิใส่ชุดขาวเหมือนอยู่ในวัด แต่พอได้มาที่ค่ายหัตถวุฒิที่นี่ค่ะ รู้สึกว่ามันแตกต่างมากได้ผจญภัยบวกกับได้ความรู้ที่เป็นคุณธรรมจริยธรรมแทรกซึมเข้าไปในนั้นด้วยค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงสำหรับคนที่ไม่เคยมาหรือไม่อยากมานะคะตอนแรกพวกหนูอะก็ไม่ได้อยากมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าคิดว่ามันคงน่าเบื่อมากๆแต่พอได้มาค่ะมันสนุกมากเพราะว่ามันมีกิจกรรมหลายๆอย่างสอดแทรกเข้ามาอย่างเช่นมีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมต่างๆให้ทำร่วมกับสาขาอื่นและเพื่อนๆคนอื่นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบการมาเข้าค่ายจริยธรรมคือมันต้องเป็นแบบพุทธศาสนาจ๋าเลยหรือเปล่าธรรมะจ๋าเลยหรือเปล่าจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่แต่ว่าการมาที่เนี่ยมันจะได้เจอสิ่งที่มันว้าวกว่านั้นค่ะ คือเรามาถึงนี่ใครจะไปคิดว่าที่นี่จะมีคอนเสิร์ตใครจะไปคิดว่าที่นี่จะเจอวิทยากรที่แบบเก่งมากๆเลย entertain บิวเราจนเราแบบต่อให้เป็นเพื่อนต่างสาขาต่างคณะเราก็รู้จักเขาแล้วก็แบบสนิทกันเหมือนเพื่อนเลยค่ะ จะบอกว่าอยากให้ทุกคนต้องสนใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเข้าถึงโครงการจริยธรรมแล้วก็คุณธรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเราจัดขึ้นมาเพื่อทุกคน อยากจะฝากถึงว่าอยากให้ทุกคนมานะคะ